ตื่นขึ้นมาเช้านี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงประสบพบเจอแต่ความดี บ่มีความทุกข์ทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บ อย่าได้มาเบียดเบียน ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 8 กันยายน 2564 เช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าที่ดีๆ อย่างหนึ่งครับ ที่เฮาได้ตื่นมาพบมาพ้อกัน ได้มาทำบุญใส่บาตร มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสายฝน ตกอีกแล้วครับบ้านผมพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องตกบ่ เชิญเด้อครับเด้อ เชิญท่านทั้งหลาย ร่วมโมทนาเอาบุญเอากุศลนี้นำกันทุกท่านทุกคนครับผม สาธุ สาธุ สาธุครับ ใส่บาตรกันครับ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ข้าพเจ้าจงเป็นสุข ผู้อื่นจงเป็นสุข ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไร ผู้อื่น สัตว์อื่น ดวงวิญญาณอื่น ทั่วไตรโลกธาตุ ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกๆ ดวงวิญญาณเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ